วันนี้พี่เบิร์ดมีข่าวดีจะมาเล่าสู่กันฟัง CardX บริษัทในกลุ่ม SCBX จะทำการโอนธุรกิจบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด Speedy Cash สินเชื่อส่วนบุคคล Speedy Loan จากธนาคารไทยพาณิชย์ไปสู่บริษัท CardX จำกัด ในวันที่ 10 ธันวาคม 2565 ยกเว้นหน้าบัตรดังนี้จะยังคงได้รับบริการและสิทธิประโยชน์จาก SCB เช่นเดิม และหลังจากการโอนธุรกิจมายัง CardX ทุกคนจะได้รับความมั่นใจกับประสบการณ์ทางการเงินที่ดียิ่งขึ้น เพราะ CardX ได้นำเทคโนโลยีด้าน AI มาช่วยนำเสนอผลิตภัณฑ์ บริการ และสิทธิประโยชน์ให้พิเศษและตรงใจลูกค้าแต่ละท่านยิ่งขึ้น เลิศ ข้อมูลทั้งหมดของทุกคนจะถูกโอนไป CardX โดยอัตโนมัติให้ทุกคนมั่นใจในทุกประสบการณ์การใช้งานแบบไม่สะดุด ไม่ว่าจะเป็น Point Cashback Mileage ผ่อนชำระ หรือสิทธิประโยชน์ต่างๆ ยังใช้ได้ดีเหมือนเดิม อันเนี้ยเบิร์ตต้องขอขอบใจจริงๆครับ ใช้ได้ตามปกติครับ ไม่ต้องยุ่งยากไปผูกอะไรใหม่เลย สำหรับลูกค้าที่ชำระเงินผ่านช่องทางใดของธนาคาร สามารถชำระได้ผ่านช่องทางเดิมตามปกติ และสำหรับลูกค้าคนพิเศษของเรา CardX ก็ได้เตรียมหน้าบัตรดีไซน์ใหม่ไว้ให้ทุกคนเรียบร้อย ถ้าอยากรู้อะไรดีๆ หรือสงสัยอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวพี่เบิร์ตจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ นี่ครับ จะได้ไม่ลืมกัน